อันนี้ประมาณยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเลยเหรอ
มันมันคือเครื่องพีอุสอะพี่
อ๋อ มันคือเครื่อง พรีอุสแต่ว่าอยู่ใน body Lexus
ใช่
ลิ้นมาเออ fitment แม่งได้
โอ้ยแต่ลิ้นทรมานจริงพี่
ว่ารถใช้งานก็ต้องแบบสบายนิดนึงแต่ว่า แจ๊แจ๊ดไปไหนครับ
อยู่บ้านครับ
เฮ้ย โอ้โห นู่น ถามเจ้าของงานเลยนู่น ถามเจ้าของงานเลย นี่ก็โมครับ โมเลสซิ่งของเรา แจ๊ดนี่แจ๊สสแตน เดือดจริงๆ เริ่มมากันแล้ว เริ่มมากันแล้ว แล้ววันนี้เราก็พบกับ Lexus ที่เตี้ยที่สุดในรังสิต
ไม่มันไม่มีใครขับไงพี่
<laughs> วันนี้เขาไม่เอาแจ๊สเขามานะ ผมอยากเห็นแจ๊สเขาเชงอยู่เนี่ย โอ้โห เสียใจเนี่ย
โอ้ อย่าอย่าเลยอย่าอย่า
อัปเดตแจ๊สล่าสุดหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้ ตัดไปถึงไหนละ
เจาะ เอ่อล้อตอนนี้ยังไม่มีล้อ
อ๋อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อใหม่อะไรเงี้ยเหรอ
ถอด ใช่ ล้อ ขึ้นแม่แรงคาวที่บ้าน <laughs> เลยงดออกงานช่วงนี้
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค นี่เขาก็เอารถสบายๆมานะ เออ แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งความเป็นสแตนในสายเลือดนะครับ แต่ว่ารถใช้งานก็ต้องแบบสบายนิดนึง แต่ว่า มันก็อมป่ะ
ก็อมเลยพี่
มันขูดไหมเอาจริง
ขูดพี่มัน
ไหนวะขูดอ่ะ
ถ้าล้อหน้าติดนิดนึงนิดหน่อย จริงๆมันมีขนนะแต่ว่ามันกินไปหมดแล้ว <laughs> เนี่ย เออแต่ก็ fitment แน่นอยู่นะดูเด็
เออ นี่ขนาดรถใช้งานเนี่ย เหลือเชื่อ ไฮบริดซะด้วย ประหยัดน้ำมันไหมคันนี้ ซี ที สองร้อย
สุดๆพี่มัน
ยี่สิบโลลิตรได้ปะ
อันนี้ประมาณยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเลยเหรอ
มันมันคือเครื่องพีอุสอะพี่
อ๋อ มันคือเครื่อง พรีอุสแต่ว่าอยู่ใน body Lexus
ใช่
เออ
ถือว่าใช้งานในเมืองอะไรแบบประหยัดประหยัดเลยอ่ะ
โอ้ เพราะว่าถ้าเอาแจ๊สไปก็เหนื่อยหน่อยเตี้ย
โอ้โหเหนื่อย
<laughs>
<laughs> อันนี้แบบขับชิวๆอ่ะสบายสบาย
เออเว้ย ตอนนี้ราคามันไม่แพงนะในตลาดมันเท่าไหร่ประมาณสัก ห้าหกแสนได้ปะ
ประมาณถ้าตอนนี้ก็โอ้แสนบวกลบอ่ะแล้วแต่ปีรถด้วยแล้วแต่ด้วยว่าวิ่งมาเยอะแค่ไหน
หกแสนบวกลบ แต่ราคามันก็ไล่เลี่ยกับพรีอุสเลยนะแต่มันได้ Lexus เลยถูกปะ
ใช่แต่คือราคามันก็ยืนเท่านี้มาสักพักแล้วนะ
อ๋อ อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นลงมาก
แล้วอย่างพวกอะไหล่แบบว่าการ service อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีอะไรบ้างไหม
พวกเครื่องยนต์อ่ะเหมือนพิวแต่ว่าแบบอ่า ช่วงล่างด้านหน้าเหมือนพิว
อ่า
พวกกันโคลงลูกหมากอะไรพวกเนี้ยใช้กันได้แต่ว่าข้างหลังอ่ะ
ใช้ทดแทนกันได้อ่า
ช่วงล่างมันไม่เหมือนคือพิวเป็นคานอันนี้มันเป็นปีกนก
อ๋อ อันนี้ก็จะปรับ camber ได้อีก
ปรับ camber ได้มีแขนมีของแต่งขาย
เฮ้ย นี่คุณป้ายยาคนในวงการให้หันมาเล่นอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ก็ ถ้าถ้าผมก็ศึกษามาแล้วว่าถ้าจะแบะทำไง
อ่าคือถ้าใครสนใจหรือว่าอยากได้รถที่อ่าประหยัดน้ำมันทรงดีปรับ fitment ได้
อ่า
ก็ติดต่อไอโมได้นะครับมันพร้อมป้ายยานะครับ
เพราะ ผมผมผมดูมาเยอะแล้วแต่ว่าแค่รถผมยังไม่ทำไปเฉย
เรียกได้ว่าถ้าคันนี้ได้ทำก็อาจจะไม่ใช่ทรงนี้แล้วเอาเป็นใช้งานดีกว่าใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ใช้งานเลยไม่ก็หนีไปถุงลม
ใช่ไหม อ๋อแต่นี่คือยังเป็นสดอยู่ใช่ปะ
อ่า สดอยู่พี่
เออแต่มันก็ fitment มันก็ดูเต็มดีว่ะ แต่มันเตี้ยได้กว่านี้ไหมท้องมันติดปะ
อืม
ไม่ติดนะ
ก็ ตอนแรกเคยเตี้ยกว่านี้พี่เคยเคยทำไปออกงานรอบหนึ่ง
อ่า แล้วเป็นไงบ้าง
ข้างหลังสับขอบหน้าครึ่งยาง
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็เลี้ยวไม่ได้เลย <laughs> คือมันมันแทบมันแบะไม่เยอะ
เลี้ยวไม่ได้ อ่า
แล้วมันก็ซุ้มไม่ได้พับ
อ่า
มันแบบสุด limit ของมันเลยอะพี่ก็
อ๋อมันก็สุดๆแล้ว
ทรมานนะ
ทรมานเอาใช้งานดีกว่า
จะใช้งาน
เอาแล้วอันเนี้ยแบตมันอยู่เหมือนเหมือนพี่อุ๊ดเลยป่ะที่อยู่
ใช่อยู่ช่วงกลางเลย
ท้ายเลยฮะ เออว่ะ
ไออยู่หลังเบาะเบาะหลัง
อยู่บนหลังเฮ้ยขอขอดูภายในได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่ถ้ารถในราคาประมาณเรทห้าถึงหกแสนเนี่ย จะประมาณไหนขอดูหน่อยสิ
พับด้วย
เฮ้ย
เยอะบอก
ดูดี
อันนี้พับเบาะก็เหมือนแจ๊สเลยมีแบบโล่งๆเลย
เฮ้ยดูดีว่ะ มันก็ดูใช้งานอะเออคอนโซลแม่งเหมือนพี่อุ๊ดเลยโอ้ยแอร์เย็นด้วยเนี่ย
คล้ายๆเอ้ยเย็นเย็นเยอะ
นี่คือเปิดแอร์ทิ้งเลยเหรอ
เปิดแอร์ทิ้งไว้เลย
เอ้ยโหโชว์ประหยัดน้ำมันซะแล้ว ตายห่าแล้ว โอ้โหเอาไปวิ่ง drag กับเขาไหม
โอ้โหเอาไปทำไรอ่ะพี่
<laughs> อ้าวโชว์ความเป็นไฮบริดไงแบบ
ไม่มันไม่ได้เหมือนแบบพวกรถใหม่อะพี่ไอไอเขาเรียกว่าอะไรอะที่รถไฟฟ้าอันนี้ไม่ใช่อะพี่
อ่า มันไม่ได้ชูนมันก็ค่อยๆออกเอื่อยๆเหมือนพี่อุ๊ดนั่นแหละ
เอาเต่าเต่าอะพี่
เต่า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  เฮ้ยแต่วิ่งใช้งานก็ดี
<laughs> ดีดี
เฮ้ยถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในยุคที่น้ำมันราคาประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครแบบ เขาเรียกไงชอบพี่อุ๊ดแต่แบบเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยพี่อุ๊ดคนเล่นเยอะนี่ตัวนี้น่าสนใจ
ฝรั่งเรียก เอฟ สี่ พีอุดอะพี่
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เฮียพี่พี่อุ๊ดร่างอีโวปะเนี่ย ที่ดูข้างหน้าดิมันสวยนะเอาจริง มีแต่งลงแต่งลิ้นมาเออ fitment แม่งได้
โอ้ยแต่ลิ้นทรมานจริงเว้ยลิ้นมันลิ้นมันยาวอะ
ทำไมอ่ะ อ๋อพอลิ้นมันยาวแล้วเวลาขึ้นมันต้องแบบเผื่อใช่ปะ
เออเบื่อเยอะเลยพี่
เออที่แม่งเท่ว่ะ
เอาตรงๆขับยากกว่าแจ๊สอีกสำหรับผมอะ
จริงเหรอ
คือแบบบางทีลงเนินอย่างเงี้ยพี่มันต้องมันต้องเอียงเยอะมากอะ
อ๋อ ก็ถ้าแต่ถ้าเราไปถุงลมมันก็สบายไงใช่ปะ
เออใช่ อืมเราต้องใส่
เอ้ยก็ติดตามโปรเจกต์ได้นะครับ คันนี้ในอนาคตลั่นแน่นอน หรือเปล่าไม่รู้อยู่ที่เจ้าของแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ มันมากมันมากคันนี้ เฟี้ยวเฟี้ยว